ประชุมแสดงความคิดเห็นความต้องการของประชาชนในการใช้น้ำประปาสะอาด และการขอโอนภารกิจ ในวันนี้ที่เทศบาลตำบลฟากห้วย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายอุเทน พิมพิสาร นายกเทศมนตรีตำบลฟากห้วย โดยมีนายสมาน บูชารัตนชัย อดีตนายกเทศมนตรีตำบลฟากห้วย ตัวแทนการประปาส่วนภูมิภาค สาขาอรัญประเทศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ที่ 7 ที่ 8 และหมู่ที่ 11 สมาชิกสภาเทศบาลเขต เรื่องการโอนทรัพย์สินกิจการประปา นายอุเทน พิมพิสาร นายกเทศมนตรีตำบลฟากห้วย ได้กล่าวว่า เรื่องขอความร่วมมือสำรวจความต้องการของประชาชนในการใช้น้ำประปา และการขอโอนกิจการประปาจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามที่เทศบาลตำบลฟากห้วย โดยมติสภาเทศบาลได้มีมติเอกฉันท์ให้โอนการบริหารกิจการระบบประปาของเทศบาลตำบลฟากห้วย ให้อยู่ในความดูแลและบริหารจัดการของประปาส่วนภูมิภาคอรัญประเทศ ตามนโยบายของรัฐบาลได้กำหนดให้หน่วยงานจัดให้มีน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคในทุกหมู่บ้าน ชุมชนเมือง รวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ และการสำรวจความต้องการใช้น้ำประปา ก็เป็นประโยชน์ต่อการโอนกิจการประปา เพื่อสามารถนำข้อมูลดังกล่าวไปดำเนินการขยายเขตการให้บริการน้ำประปาส่วนภูมิภาคได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภค จึงขอผู้นำท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาลและประชาชนที่อยู่แนวเขตระบบประปา เพื่อเร่งพัฒนาระบบบริการสาธารณูปโภค พื้นฐานประปา มอบเป็นของขวัญให้ประชาชน ภายใต้แนวคิด เสริมสร้างชีวิตใหม่ให้คนในตำบลฟากห้วยมีความสุข ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย แนวความคิดตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ ลดความเหลื่อมล้ำ แบ่งปันความสุข เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการที่ดีจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมกัน ทั่วถึงและเป็นธรรม โดยเฉพาะการให้บริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานประปา ซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของประชาชน และเป็นการบริการที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้สื่อข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่า ตามที่ได้มีนโยบายเร่งรัดดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขยายเขตพื้นที่ให้บริการระบบสาธารณูปโภค น้ำประปาให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลฟากห้วยให้ครบทุกหมู่บ้าน โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ชนบทห่างไกล พื้นที่เกษตรกรรมหรือถิ่นทุรกันดาร โดยมีภาพรวมแผนงาน โครงการการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคที่จะดำเนินการในปีงบประมาณปีต่อไป ประชาชนใน ที่ประชุมทั้งหมดยกมือให้การสนับสนุนสำหรับการถ่ายโอนขยายพื้นที่ให้บริการน้ำประปาจากเทศบาลตำบลฟากห้วย ให้กับประปาภูมิภาคสาขาอรัญประเทศ เพื่อประชาชนจะได้ใช้น้ำสะอาดในครัวเรือนเพื่อความปลอดภัย อย่างไรก็ตามพบว่าในเขตพื้นที่ยังไม่มีน้ำประปาใช้หรือบางส่วนเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลเส้นท่อประปา หรือชุมชนที่บริการยังเข้าไปไม่ถึงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จึงขอให้การประปาภูมิภาคสาขาอรัญประเทศ เร่งรัดดำเนินการขยายบริการน้ำประปาให้ทั่วถึงสำหรับการวางท่อประปา เพื่อขยายพื้นที่ให้บริการประชาชนให้มีน้ำประปาใช้เพิ่มขึ้น นิวส์ 24 วีรยุทธ์ สารการ ภาพข่าว สมศักดิ์ สารการ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน